เมืองรูเกนวาลประเทศเยอรมันหนึ่งเก้าสามสี่
เราต้องการปืน ปืนใหญ่แบบเบิ่มเบิ่ม
ปืนใหญ่เบิ้มเดี๋ยวนะท่านแล้วเราจะเอาปืนใหญ่ๆไปทำอะไร
อืม
โอ้ดีนั่นเนี่ยที่เรามีป้อมปราการติดแอร์ดีๆแบบนี้อยู่กับพวกเราด้วยนะ
เราจะใช้ไปทำลายแนวมาชิโนของพวกฝรั่งเศสแล้วก็บังเกอร์ง่อยๆของพวกมันด้วย ไปสร้างได้แล้ว
เดือนพฤษภาคม หนึ่งเก้าสี่ศูนย์
สุดท้ายปืนใหญ่เบิ้มของฉันก่อน
ท่านครับเราเออไม่ต้องการปืนใหญ่แล้วเราจัดการแนวมาชิโนแล้ว
อ๋อได้ไง
อ้า เวร
<laughs> ผ่านเบลเยียม
แหมน่าสมเพชจริงๆ
ปัดโถ่เอ้ยเอองั้นเราจะเอาปืนใหญ่นี่ไปยิงพวกโซเวียตเดินหน้า
การต่อสู้ที่เซวัสโตปอลเดือนมิถุนายน หนึ่งเก้าสี่สอง
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยอืม
หลังจากนั้นใกล้เมืองเรนินกราด
ท่านครับเรากำลังจะแพ้พวกโซเวียตใกล้เข้ามาแล้ว
ให้ตายเออลาก่อนที่รักแยกส่วนเธอซะฉันจะไม่ให้พวกโซเวียตได้ตัวเธอไป